คันนี้พี่แถมอธิบายนิดนึงครับ
คันนี้ก็เป็นเฟอร์รี่296 GTB
ครับ
เต้ นะครับ
GTB
GTB ก็ Gran Turismo Berlinetta
พอใช้คำว่า Gran Turismo เนี่ยมันไม่ใช่ทัวร์แบบคนไทยนะมันคือรถคือแบบเขาเรียกอะไร ซุปเปอร์คาร์ละ
ใช่ครับ คือถ้าเป็น Spider ก็เป็น GTS
ใช่
ก็จะย่อมาจาก Gran Turismo Spider
โอเคคันนี้ทำอะไรบ้างล้อ
ล้อครับ มีล้อแล้วก็มีช่วงล่างหน่อย
ช่วงล่างหน่อยนึง
ครับ
คือบางคนข้องใจข้างหน้ามันมีอะไรตัวนี้ ถ้าเป็นไฮบริด
ข้างหน้าจริงๆเนี่ย ข้างหน้าก็คือที่เก็บของเหมือนปกติเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเบาะเหลืองด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ อันนี้ custom มาป่ะ
custom
ใช่ไหมสั่งพิเศษใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหโอเคเดี๋ยวพี่แถมเปิดหน้าให้ผมดูนิดนึง คือจริงๆสีนี่แบบ มาคล้ายลัมโบมาก กระแดงข้างหน้า ไม่มีอะไรเลย นะครับแต่กระเป๋าพวกนี้ห้ามหายนะ
ครับ
ถ้าหายมาโอ้โห
ก็เฟอร์รี่เนี่ยดูง่ายๆพี่ option เยอะหรือน้อยก็ดูเพจ
รุ่นเก่าที่ผมใช้612เนี่ยมันมีกระเป๋าหนังให้ด้วยพี่
ครับ
พอกระเป๋าหนังหายมันบอกไว้ละแสน
ทำใจพี่
<laughs> ไม่มันบ้าบอคอแตกนะครับ นี่คือขออนุญาตเข้าไปนั่งฟังเสียงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ดูเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนเข้านั่งรถดูเครื่องก่อน คือโอ้โห 3,000 ซีซี
ครับ V6 กลาง120 องศา เห็นว่าพอเวลากลาง120 องศาปุ๊บเนี่ย ตรงกลางเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราจะเป็นท่อร่วมไม่ดี
ใช่
แต่พอมารถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ท่อร่วมไม่ดีมาอยู่ด้านข้าง ตรงกลางเป็น exhaust manifold
ถ้อยเสียทุกอย่างมาอยู่ตรงนี้หมด
ครับท่อไอเสียก็จะออก
ออกซิเจนเซนเซอร์ก็คือเห็นกันชัดๆ service ง่ายๆเพราะมันชอบพัง <laughs> ไม่รู้มันจะพังไปไหน คือข้างหลังก็โล่งนะดูแต่ดูไฮเทคนะ
ครับ
นี่นะครับท่อออก ด้านหลัง
ท่อกลาง
ใช่ไหมฮะเนี่ยนี่คือท่อเสียนะครับ คือ ไม่เลอะเลยไม่มีฝุ่นเลย นะครับ คืออันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะครับแต่กี้เพิ่งปัดฝุ่นเฉยๆไม่ได้มีล้างไม่มีเลอะอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่แถมสตาร์ทหน่อย มือจับนะครับมือจับ ปึ๊บ คือแค่ล้วงไป โอ้โหขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ ต้องค่อยๆลงเพราะว่าเบาะเขาเป็นโอ้โห นี่เบาะนี่คือ custom มาเป็น นี่นะครับ
ต้องปิดฝากระโปรงมันลืมไป
ตอนนี้เพื่อนๆครับผมอยู่ในรถ นะครับ Ferrari นะครับทำเป็นเหมือนรถตัวเองเลยนะครับ คือเอกลักษณ์ของ Ferrari เกือบทุกคันนะครับก็คือพวงมาลัยเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนกับพวงมาลัยรถแข่ง นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย Ferrari เนี่ยเกียร์ทุกตัวเนี่ยหรือเป็นตัว custom จะเป็นเกียร์ F1 นะครับเดี๋ยวลองดูคันนี้ มีกี่โหมดครับ
มี4ทั้งหมด4โหมดก็คือ e-drive นะครับก็คือเป็นไฟฟ้าอย่างเดียว
อ่าฮะ ไฟฟ้าอย่างเดียว
แล้วก็ไฮบริด
ไฮบริด
แล้วก็เป็น
ผสม
race
แข่ง
แล้วก็ qualify
Qualify นี่คือ
คือสูงสุด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โห
นะครับส่วนโหมดการขับขี่ก็จะ มีสปอร์ตมี race
อ๋อปรับตรงนี้เลย
ครับ
นะครับเพื่อนๆก็คือด้านหน้านี่เลย มีตัวปรับคือบิดจากตรงนี้เลย
ครับ
บิดจากพวงมาลัยเลย
แล้วก็ เปลี่ยนมารถรุ่นใหม่ๆจะไม่มีก้านยกไฟลงไฟเลี้ยวแล้วไม่มีแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะใช้อะไรฮะ
เนี่ยฮะทุกอย่างจะอยู่บนพวงมาลัยหมด
โอ้โหคือพูดง่ายคือเมื่อก่อนมันจะเป็นก้านธรรมดาแล้วตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมเป็นเกียร์เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนเดิมไหมฮะ
ครับ ครับ เกียร์เป็น double clutch
double clutch traction เป็นไงฮะคันนี้ขับ feel
ผมว่าขับสบายเป็นออกเป็น แนว daily คือ ต้องตรงนี้ต้องอธิบายอย่างหนึ่งก็คือ อย่างเฟอร์รี่รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเขาเยอะก็มีเครื่อง cruise control มี blind spot มีการเตือนการชนด้านหน้าด้านหลังกล้องเกิ้งสารพัด ตรงเนี้ย มันสื่อถึงอะไรพี่ อุปกรณ์พวกนี้มันเอามาสำหรับช่วยในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
คือรถรุ่นใหม่ๆมันออกมาเนี่ยถึงแม้จะเป็นเฟอร์รี่ก็เถอะ มันออกมาให้เอาใช้ในชีวิตประจำวัน
ให้เป็น daily use
ครับ
เมื่อก่อนจะมีคนบ้าอยู่ไม่กี่คนก็มีผมกับพี่แถมเนี่ยที่ขับรถลัมโบ
ครับ
ทำงานทุกวัน
ครับ
คือ โอ้แต่ขอโทษรุ่นใหม่มี GPS ด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
มี GPS อะ
มี map เรียบร้อยคันนี้คือเป็นรถไทยเลย
รถไทยเลยรถศูนย์อะ
โอ้หน้าจอตัวนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรฮะปรับแอร์
ก็เป็น passenger display ก็จะ ฟังเพลงได้สามารถบัง control เพลงได้มี navigator
คือดูเหมือนเขาเรียกอะไรก็คือทำงานเหมือนเขาเรียกเหมือนอีกฝั่งเลย
ครับ
เอาไว้โชว์
ก็คือคนนั่งก็อาจจะบางทีคนขับเนี่ย
อยาก ดู feel
ครับผม
แล้วตัวนี้เพิ่มอีกเยอะไหมฮะที่เปลี่ยนหนังเป็นสีเหลืองเป็น
ก็ เยอะเหมือนกัน
แล้วเบาะตัวนี้เป็นเบาะเดิมหรือว่าไม่ใช่พี่ นอกจากสีแล้วตัวนี้เป็นเบาะเดิมไหม
คันนี้เนี่ยเป็น Racing Seat เป็น option
เป็น low seat racing ใช่ไหมฮะเพราะนี่เข้าคือบางคนบอกเห็นรถเตี้ยนี่ขนาดผมสูงประมาณ175ผมนั่งลงจบผมจมเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือ ถ้าเบาะธรรมดาเนี่ย พี่ใส่เป็น full electric ก็พอแล้วนะถูกกว่า Racing Seat หน่อย แต่เราขับรถพวกนี้เราก็ต้องการแบบความกระชับในการขับใช่ไหมพี่
โอ้โหแต่
ผมก็เลยเลือกเป็น racing seat
ซึ่งไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นต้องถอยหน้าถอยหลังเอง
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ปรับหลังได้ไหม
ปรับได้ครับ
โอ้ยังดีนะยังปรับได้ยังไม่เป็น bucket seat 100% นะ
ถ้าอย่างลัมโบเนี่ยมันจะปรับไม่ได้แต่อย่างเฟอร์เนี่ยจะปรับได้
ใช่ใช่ใช่ จริงๆอ่ะมันต้องลองนั่งนะผมว่ามันถึงจะอย่างนี้ยังโอเค
แต่ นั่งสบายพี่นั่งสบาย
แต่ก็ไม่ได้แข็งมากแต่ก็จริงบอกนะครับว่าปีกเปิดก็ไม่ได้แคบจนแบบน่าเกลียดคือยังนั่งเขาเรียกยังนั่งอ้าขาได้
ครับ แล้ววัสดุมันเบามันเป็นคาร์บอน
แล้ว เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ หนังก็คือ Alcantara ไหมฮะพอดีอันนี้มันมืดนิดนึง
มีทั้งอันบางจุดเป็น Alcantara กับบางจุดเป็นหนังธรรมดา
ตอนแรกผมนึกว่าทำเบาะมาอย่างเดียวแต่พอมาดูภายในอ๋อเดินตะเข็บเหลืองมาด้วย
ครับ
คืออันนี้คือรถคันนี้พี่สั่งนานไหมฮะกี่เดือนถึงจะได้
ปีกว่า
ปีหนึ่ง ก็ต้องรอ
ต้องรอครับเป็น custom อยู่แล้ว
คือคันนี้ใช้นานไหมครับขอโทษนะครับ จะใช้อีกนานไหม
ก็คงนานครับคงนานเพราะว่ามันก็ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรใหม่ออกมาพี่
ใช่ไหมตัวนี้ก็คือตัว
ถึงมีก็ไม่มีตังค์ซื้อแล้วหมด
จัดตัวนี้คือถือว่าล่าสุดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ของเฟอร์รารี่
ของเฟอร์รี่
แต่ผมถามนิดนึง อันนี้เป็นข้อข้องใจทำไมย้ายค่ายจากลัมโบมาเฟอร์
จริงๆลัมโบก็เป็นรถที่ดีผมชอบนะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราก็อยากมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆใช่ไหมฮะ
อืม
และด้วยอีกอย่างก็คือลัมโบเนี่ยตอนนี้เขายังไม่มีเครื่องเทอร์โบมาเลย
อืม
ไอเราก็เป็นประเภทคนที่ชอบเครื่อง feel เทอร์โบอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไอ้นี่จังหวะอันนี้ออกมาพอดีก็เลย
ลองเลย
ครับ
ลองจัดเลย โอเคครับเพื่อนๆครับก็อย่างที่บอกวันนี้ได้ประสบการณ์เยอะมากกับพี่แถม
ครับ
นะครับ TKF ซึ่งเราก็จะเรียกกันพี่แถม TKF ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยอยากจะเข้ามาเขาเรียกอะไรเข้ามาคุยเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษาแล้วก็ถ้ารถนิสสันแล้วก็เชิญตรงกระทุ่มแบน
ได้ครับ บางคนก็บอกว่าผมดุ <laughs> ผมว่า
คือจริงๆไม่ใช่คนดูเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่รู้จักกันมา10 กว่า 20 ปีก็คุยประมาณนี้คือ ก็ณปีแรกจนปี20ก็คุยเท่านี้คุยเหมือนกันอย่างเงี้ย
มันเลยวัยเปลี่ยนแปลงไปแล้วพี่
นะ คือด้วยกันที่สิ่งที่บอกนะเป็นคนเล่นรถเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณเล่นรถคุณมาปรึกษาแต่สิ่งสำคัญคือเขาก็จะตรงไปตรงมาว่าได้ไม่ได้
ครับ
เขาก็จะบอกคุ้มไม่คุ้มก็จะคุยกันตรงๆนะครับก็ที่นี้ก็ขอบคุณพี่แถมมากนะครับที่ให้เยี่ยมชมศูนย์
ครับ
TKF นะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
บืนนะครับไม่ไปนะครับเพราะว่าอายุสั้นแล้วตอนนี้ เพื่อนๆครับสักครู่คุยกับพ่อตอนนี้มาเจอลูกสาวพี่แถมนะครับน้องแจมนะครับซึ่งน้องแจมก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้มารับช่วงทำธุรกิจกับคุณพ่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือมาช่วยคุณพ่อเต็มตัว
เต็มตัวเมื่อก่อนเรียนอยู่เมืองนอก
เมื่อก่อนเรียนอยู่ที่ ABAC เนี่ยค่ะ
อยู่ที่เอแบกพี่เห็นบอกว่าไปต่างประเทศมาเป็นระยะอะไร
อ๋อนั่นน้องสาวค่ะ
น้องสาวใช่ไหมอีกคนห่นึ่ง
ใช แจมอยู่ที่นี่ตลอด
เพราะฉะนั้นคนนี้เป็นมือขายด้วย
ถูกต้องค่ะ
ขายทั้ง GTR ขายทั้ง Tesla แต่ตอนนี้จะมาคุยเรื่อง Tesla คันที่น้องแจมใช้อยู่ คือคันนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมฟิล์มมันมืดมืด
คุณพ่อชอบมืดๆ
คุณชอบมืดมืด
คือเขาชอบมาตั้งนานแล้ว ปัจจุบันถึงเขาจะอายุเราก็เยอะอยู่เขาก็ยังชอบ
อย่าว่าพ่ออายุเยอะเพราะว่าพ่อเป็นเพื่อนพี่ <laughs> โอเคคันนี้ทำอะไรมาบ้าง
คันนี้นะคะ หลักๆเลยก็คือทำทั้งคันค่ะ
เริ่มต้นจากที่เห็นก่อนเห็นบอกว่าสี
คันนี้เดิมๆทีเป็น Tesla Model 3 ปี 2020 สีดำ และเรา
ตัวแพงเขาเรียกว่าตัวแพง
ตัว performance ค่ะก็
ตัวแพงเพราะว่าเมื่อก่อนแพงจริงตอนเปิดใหม่ๆที่ยังไม่เข้าไทยนี่4 ล้าน
คือคันนี้ซื้อคือ Tesla เหมือนหุ้น มันไม่ได้มีราคาเดียวไปตลอด คันนี้ซื้อเป็นเอาไปว่าปลายปี 2020 4 ล้านบาทค่ะ
4 ล้านบาท
ตอนนี้มันก็เหลือ 2 ล้าน
2 ล้าน <laughs> คือบอกว่าต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆมันเหมือนกับการใช้ก่อนเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นนะคือโมเดลเนี้ยมันนิยมก็จริงแต่มันยังไม่ได้เยอะมากมันยังไม่ได้ทั่วโลกเพราะฉะนั้นราคาเทสลาเนี่ย
ใช่
ก็เริ่มต้นจริงก็คือ 4-5 ล้านค่อยๆลงค่อยๆลงถ้าตัวธรรมดาตอนนี้ก็อยู่ล้านกว่าแล้วก็ยังจะลงอีกไปเรื่อยๆจนกว่าเขาบอกว่าโมเดลนี้สุดก็จบตรงนั้นนะครับสีตัวนี้ก็คือไม่ใช่สีนี้
จริงๆแล้วเนี่ยรถเดิมมันจริงๆจะเรียกว่าเขาเป็นสีรถเดิมก็ได้เพราะว่าคันนี้ค่ะเดิมๆที่เป็นสีดำ
อ่าฮะ
แล้วอยากสร้างความแตกต่าง เราก็เลยติดแรปใสกันรอยแบบด้าน
จริงๆก็คือยังเป็นสีดำอยู่
อันนี้เป็นดำโทนตัวรถเลยแค่เอา
แล้วคือหนูแค่
ฟิล์มสีฟิล์มด้านมาแปะทับ
ฟิล์มด้านเอามาใส่ แต่จริงๆแล้วดูเหมือน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
สีเดิมเลย
เวลา ฟิล์มเนี่ยก็คือเป็นร้านของแจมด้วยเหมือนกันเป็นร้านที่แจมทำขึ้นมา เวลาลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้สีดำเขาอยาก wrap เขาก็จะมาเลือกว่าอุ้ยผมอยาก wrap สี
อ๋อซื้อเสร็จคือหนูขายแรปต่อเลย
ถูกต้องค่ะพร้อมกับขายฟิล์มกรองแสงแล้วก็แต่งรถต่อค่ะ
โอ้โห ครบวงจร ครบวงจรชายหน้า
ด้านหน้านะคะ ก็เราจะติดชุดแต่งรอบคันชื่อ TK Combat เวอร์ชัน2ทำไมต้องเวอร์ชัน2 เพราะเวอร์ชันแรกเนี่ย เราทำมาเนี่ย ก็คือมันใหญ่มันใช้งานยาก
อือฮึ
และรถมันต้องเตี้ยเพื่อความสวยตามสไตล์ของคุณพ่อพี่แถมนั่นเอง อันนี้ก็เลยเป็นเวอร์ชัน2ทำให้มันใช้งานง่าย ด้านหลังไม่ติดด้านหน้าสบายขึ้นค่ะ อันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ได้ข่าวว่ารถคันนี้ ถึงจะเป็นรถที่ไม่ได้เตี้ย แต่เธอมีลิฟต์ด้วย
ถูกต้องค่ะต้อง
โชว์พี่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวดูลิฟต์นะฮะ
เดี๋ยวดูฝั่งด้านข้างได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกนะคะ
ด้านนี้
ยกหน้า
อ๋อตะกี้ยกอยู่มีหน้ามันดูสูงสูง
ใช่
ตอนนี้ก็คือ stand ปกติแจมขับแบบเตี้ยหรือแบบสูง
คือปกติเนี่ยยกสูงเฉพาะตอนที่จะขึ้นห้างขึ้นเนิน
ขึ้นเนิน
แต่อันนี้เนี่ยจริงๆ ปกติรถของแจมเนี่ยมันจะเตี้ยกว่านี้นิดนึง แต่พอดีเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดที่ยกขึ้นมาเพราะบางทีต่างจังหวัดเราก็จะไม่ทราบเนี่ย
ล้อขอบ20
ถูกต้องค่ะนี่อันนี้ยกอยู่ เสียงเบาเงียบไม่มีเสียงเลยค่ะ
คือเหมือนคล้ายๆลัมโบ
ใช่คล้ายๆพวกปอร์เช่พวกลัมโบกินี่ค่ะ
พี่เห็นสังเกตมาแล้วเนี่ยมองจากตรงนี้คาลิเปอร์เปลี่ยนแล้วก็จานเบรกเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ก็คือคันนี้เนี่ยเปลี่ยนชุดเรียกว่าชุดเบรกทั้งคันนะคะก็เป็นของ
ครับ
Alcon ค่ะ ก็ขายดีมากในเทสลาตัวนี้ก็จะเป็นชุดเบรก
นี่ตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ตรงรุ่นค่ะ
หน้าเป็นเท่าไหร่
หน้าจาน 390 ค่ะข้างหลัง
390 หลัง
380
380 นะครับ
แล้วก็ 6 pot
บางคน ข้องใจว่าเอ๊ะทำไมเบรกหน้ามันใหญ่เบรกหลังเป็นปกตินะครับของรถ ทั่วโลกเลยก็คือประมาณนี้ก็คือหน้าเนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึงเพราะว่าเวลาเราใช้เบรกหน้ามากกว่าแล้วจะเป็นระบบ
อืม
combine ซึ่งเวลาเบรกหน้าเนี่ยจะทำงานมากกว่าไม่งั้นถ้าเบรกหลังมาเนี่ยตูดมันจะส่าย
อ่า
เขาก็เลยต้องหน้าใหญ่ใช่
ให้มันใหญ่กว่าข้างหลัง
จริงๆก็หนูรู้อยู่แล้วมั้ง อีก <laughs> เรื่องหนึ่งอะไรอีก
อ่า
กระจกมองข้าง
กระจกมองข้างนะก็ใส่ของแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ใส่เหมือนใส่เคสก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่กระจก
นี่คาร์บอน คาครอบ
ฝาครอบสองอันค่ะ กับตรงกล้อง
นี่กล้องเหรอ
อันนี้กล้องรอบคันค่ะ
อ๋อมีกล้องด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้กล้องรอบคัน
ล้อแม็ก
ล้อแม็กค่ะ
ไม่เคยเห็นลายนี้
เป็นล้อฟอสค่ะ เป็นล้อฟอสสั่งทำ
custom
custom ค่ะ
คำว่า custom ของหนูนี่เจาะรูหรือว่าเขียนแบบเลย
เขียนแบบขึ้นค่ะ
สร้างแบบเองเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องให้มันตรงสเปครถค่ะ
อันนี้
จะเป็นสองชั้นชั้นหนึ่งมีหมดค่ะ
ดูจากสไตล์แล้วนี่สไตล์คุณพ่อเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นฝาแฝดคู่กับคันนั้นค่ะ
ใช่ไหม มีป๊อตอีกคันหนึ่งก็คือจะประมาณนี้ ใช่ไหมฮะ
รถปอร์เช่เป็นสีดำเป็น center lock ค่ะ แต่คันของเทสลาเนี่ยจะล้อเดียวกับ
Center lock
center lock ขอโทษค่ะ
โอเค <laughs> พี่ตกใจโอเคเดี๋ยววนมาดูตรงนี้นะครับ
<laughs> อ่า
ท้ายตูดคันนี้ก็คือมี
ตรงนี้ก็จะเป็นตัว wing หลัง
วิ่งหลังนี่ก็ออโต้เหมือนป๊อตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความเร็วสูง
ใช่ค่ะ
ยกขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ก็คือมีสปอยเลอร์มี diffuser ที่เป็นคาร์บอนหมด
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ เป็น Eagle Eye เวลาเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะเป็นไล่เป็นแบบเป็นลูกเล่นนิดนึง
LED แพงไหมเนี่ยไอชุดคาร์บอนเนี่ยทั้งรอบคันเนี่ย
คือคาร์บอนรอบคันใช่ไหมคะ อยู่ที่
ใช่
90,000มีทอนค่ะ
ราคารับได้นะราคาน่ารัก
เพราะว่าเราเป็น คือถามว่าตอนนี้ในท้องตลาดของแต่งเทสลาค่อนข้างเยอะ แต่มันอาจจะมีหลายเกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอน
ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายเลย
ตัวแทนจำหน่ายของ
พวกนี้เป็นของเราเองเลยใช่ไหมฮะ
จริงๆ มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราสั่งโรงงานทำมาเป็นเฉพาะของเราใช่
อ๋อที่บอกว่า TKF นี่คือโมเดลนี่คือของเราเองเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อคือออกแบบเองดีไซน์เอง
สมมติบางทีตอนแรกเรามีอาจจะมีชุด part วอลสไตเนอร์แต่มันอาจจะไม่ค่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช้งานได้เหมาะสมกับที่บ้านเรา เนื่องจากถนนบ้านเราอาจจะไม่เรียบบ้างเนินใหญ่บ้างนู่นนี่เราก็มีการปรับมาแล้วก็ขึ้นโครงเป็นของเราเพื่อให้มันใช้งานได้ง่ายและยังสวยอยู่
คำถามสุดท้าย
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้ไม่เล็กนะตัวสูงมากนะครับสูงกว่าพ่อใช่ไหม
ดีกว่าค่ะ
นี่โอ้ยไม่ต้องมาอะไรพ่อเธอนี่ไม่ได้ตัวสูงเลยถามนิดนึง
ประมาณ5 เซน
สำหรับผู้หญิงที่ขับเทสลาใช้ในเป็น daily use ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นเทสลาแต่ง
ค่ะ
มันแตกต่างไหมหรือว่ามันก็เหมือนกันเหมือนกับรถทั่วๆไป
ถามว่าถ้าถามกับรถทั่วๆไปแตกต่างไหมแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เข้าปั๊มน้ำมันแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าสมมติคนที่ตามช่องแจมอย่าง TKF Channel เนี่ยจะรู้ว่าจริงๆ แล้วแจมได้รถคันใหม่เป็นรถ Porsche 992 คันนี้
คุณพ่อเอามาให้
ใช่แต่ว่าขับไม่เกิน10 ครั้งค่ะ เนื่องจากงก อันนี้มันเร็วเหมือนกัน
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวผมนะพี่บีน้ำมันมันไม่ใช่จะเติมเพราะมันต้องเติมเองมันก็จะใช้เทสลาเพราะเสียบปลั๊กเอานี่จริงไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ในบิลบัตรเครดิตก็คือไม่มีค่าน้ำมันเลยสักคัน
คันนู้นสีดำไม่ขับ
เขาก็จะไปขับคันที่เขาเติมไว้แล้ว
เรียบร้อยหนูก็จะเดินมาเล็งๆแล้วก็เปิดประตูแง้มดูว่าคันไหนน้ำมันเต็ม
ใช่ค่ะคันไหนมีน้ำมันเต็มหนูก็เอาคันนั้นแหละค่ะ
นะครับเดี๋ยวว่างๆคงต้องไปสัมภาษณ์คุณน้องสาวโตแล้วเหมือนกันน้องสาวใช่ไหมเริ่มเข้ามาทำช่วยคุณพ่อยัง
ใช่ คือเขาจะคนละสไตล์กัน เมื่อก่อนเขาจะทำงานข้างนอกเขาอยากทำงานข้างนอกเราก็ไม่ได้ปิดกั้นเขา แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาช่วยที่บ้าน
ครับ
เพิ่งจะกลับมาได้2 เดือน
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าศูนย์นิสสัน TKF ซึ่ง น้องแจมเป็นคนดูแล ใช่ไหม
ก็ดูด้วยกันทั้งครอบครัวเป็นธุรกิจ
นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็คุณพ่อจะอยู่ฝั่งนี้เป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
เพราะคุณพ่อ love ทางนี้แต่คุณลูกก็คือ
ถูกต้องค่ะ
love ทางนู้นแต่ทั้งอย่าง เป็นนักขาย
ก็คือ เราคือแจมส่วนใหญ่จะเป็นนักขายกับเป็นเรียกว่า PR แล้วกันใช
PR เกิดมามีลูกสาวสวยก็อย่างที่บอกนะครับ
่
ถ้าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมเยี่ยมชมลูกสาวก็ที่ TKF กระทุ่มแบนนะครับใกล้ๆน้องเขาอัธยาศัยดีก็อย่างที่บอกนะครับคุณมีมาร้านก็หมดร้านโอเคขอบคุณมากจ้าลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับกับรายการ
ค่ะ
RACE Society แน่นอนมีเรื่องราวดีๆเอามานำเสนอกันนะวันนี้ก็ผ่านไปกับ TKF ศูนย์ซุปเปอร์คาร์ใกล้บ้านฝั่งชลบุรีเท่านั้นเองขอบคุณครับ